อือหือมีข้อความเข้า ใครส่งข้อความบอกรักเอ่ย จุ๊บ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ได้ชุด โอ้โห ระบบทดลองเขาให้ชุดเรามา ดูกัน ชุดอะไรเนี่ยเดี๋ยว โอ้ได้ชุดจัดเต็ม แหมเพียบเลยเว้ยโอ้โหย แรบบิท โอ้ยกระต่ายน้อยหรรษา อย่างนี้เจ๋วสิครับ อืม โอ้โห น่ารักเชียว นี่โอ้โหแท็กซี่ด้วยอันนี้โอ้โหดูดิ ใส่แบบจัดเต็มเลยฮะ โอ้โหกระต่ายบุกโลก กระต่ายบุกโลก โอ้โหแก๊งกระต่ายบุกเซิร์ฟเบต้า มาดูกันว่าคนในเซิร์ฟ จะเป็นกระต่ายแบบเราหรือไม่เอ้ยสวัสดีผมแรบบิท ผมมาจากรายการ Never Nun ขอสัมภาษณ์ชุดกระต่ายนะครับ ชุดกระต่ายของฉันรู้สึกอึดอัดมากเลยค่ะ <laughs> อึดอัดแล้วครับโอเคผมไปดีกว่าดูหน้าคุณแล้วอึดอัดจริงๆแหละ ตาถลนไปข้างหนึ่งเลย โอ้โหกระต่ายบุกโลกอ่ะเฮ้ย โอ้นี่ เชฟเหรอครับเนี่ยอันแน่ ทำไมไม่แต่งเต็มยศกันเนี่ยสวัสดีสวัสดี จุ๊บ <laughs> กระต่ายตกตุ๊บจุ๊บเอ้ยกระต่ายเท่จังเอ้ยมีคนมารับแล้ว สวัสดีแกกระต่ายเพื่อนไปเลย <laughs> โอ้ยมันจะพาเราไปไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเรานั่งหันหน้าไปทางนั้นโอเค นี่เพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนจะพาเราไปไหน อันนี้คือไม่ได้นัดแนะกันมานะครับ โอ้ยเพื่อน <laughs> มึงทำอะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว โอ้ยโอ้บูจบรอบ จบรอบโอ้ยคุณโดนโอ้จะตายแล้วโอ้ย โอ้ย มึงทำอะไรของมึงเนี่ยชิบหาย พากระต่ายมาฆาตกรรมใช่ไหม ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้ ไอ้ไอ้คนที่ฆาตกรรมเรามันไปไหนละ ไม่ไหวเลยไม่ไหว เนี่ยนะครับก็ อันนี้เป็นเซิร์ฟ beta นะครับอันนี้เขาเหมือนกับแบบเราเล่นเซิร์ฟทดลองอะไรเงี้ยเขาก็แถมชุดมาให้ให้ชุดมานะไม่รู้ว่า เซิร์ฟไทยจะมีให้หรือเปล่านะครับ ผมว่าเซิร์ฟไทยไม่มีให้หรอกแต่ถ้ามีอ่ะผมว่าต้องเป็นเปิดกล่องหรือว่าอะไรเนี่ยซื้อเอานะครับดูดิโคตรเท่อะ อันนี้ก็คือแบบร่องรอยในการสู้รบนะครับ กระต่ายน้อยของเราน่าจะไปสู้กับหมีป่าเลยป่ะเนี่ย ถ้าลอยโดนขนาดนี้ดูดิโอ้โหดูกรงเล็บดิ แหมดูดิดูร่องรอยที่เขาโดนนะครับเยอะมาก แอบสวัสดีผมหมีหมีเอ้ยไม่ใช่หมีป่าสิและปิดนะครับผม กระต่ายน้อยหันษา อ๋อเราออกกำลังกายกันดีกว่า โอ้มีโอ้ยนี่รถดีนะมีรถเท่านี้ แม่งพาเราไปฆาตกรรมซะงั้น บอกเราว่าร่องรอยของเรานะครับในการสู้รบนี่เยอะมาก <laughs> โอ้ย โดนยิงบ้างโดนโดนหมีป่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยกระต่ายน้อยของเราโอ้โหดิฟโชว์ไปเท เราไปดูกระต่ายน้อยคนอื่นดีกว่าเฮ้ย กระต่ายน้อยต้องเอ้า อาจับ เดี๋ยว หมวกกูหายไปไหนเนี่ย เอ้า หมวกหลุดเหรอเนี่ยรถแรงหรือเปล่าขับรถแรงเกินไปนะหมวกหลุดเลย กระต่าย กระต่ายหลุดเลยเนี่ย เรามาดูกระต่ายท่านอื่นกันดีกว่า เอา เดี๋ยวเอา โอ้โหขอหมวกหน่อยครับ ผมไม่ได้เป็นกระต่ายแล้วครับผมหมวกหลุดครับ <laughs> เนี่ยมันมีชุดชุดมันมีหลายแบบเลยนะอันนี้เป็นชุดเหมือนแบบ เป็นชุดพวกสวัสดอะไรเงี้ยนะครับ หน่วยสวัสดนะครับอันนี้ แต่ของเราเราใส่เซ็ตกระต่ายเดี๋ยวมันแถมมาให้หลายชุดเลย โอเคนะครับก็ <laughs> ก็มาเออมาเล่นกระต่ายอะไรเงี้ย <laughs> มาเราได้ชุดกระต่ายอ่ะเออเท่ดีน่ารักดีครับผมว่า แต่ไม่รู้ผมหมวกผมหายไปไหนเมื่อกี้ รถแรงเกินไปหมวกหลุดเลยเนี่ย <laughs> กระต่ายน้อยน่ารัก อ่ะ โอเคก็สำหรับวันนี้กระต่ายน้อยขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่